สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ 4 แหล่งที่มาที่เราซื้อยาสำหรับแพะสำหรับวัวนะครับ ก็มีผลดีและผลเสีย รวมถึงราคาก็ถูกบ้างแพงบ้าง จะมีแหล่งที่มาที่เราซื้อยาจากที่ไหนบ้าง มารับชมรับฟังได้เลยครับ ก่อนนี้นะครับก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่าทางชีลองฟาร์มไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแพะ ไม่ใช่คุณหมอ ไม่ใช่ปศุสัตว์ แค่เป็นการเล่าสู่กันฟังและแชร์ประสบการณ์ต่างๆ เล่าสู่กันฟังให้เกษตรกรคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ หรือใครที่สนใจอยากศึกษาหาความรู้ก็สามารถดูได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับแหล่งที่เราซื้อยานะครับ ก็มีทั้งหมด 4 แหล่งที่เราซื้อยามา ก็มีทั้งราคาแพงแล้วก็ราคาถูกปะปนกันมานะครับ แหล่งที่มาที่เราซื้ออันดับแรกก็คือ ส่วนมากจะราคาแพงนะครับ ซื้ออันแรกก็คือ อันที่ 1 ซื้อจากร้านขายยานะครับ ร้านขายยาสัตว์ก็มีทุกจังหวัดนะครับ มีทุกจังหวัด ราคาก็ค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนะครับ แต่ก็จะมีท่านปศุสัตว์ครับท่านปศุสัตว์จะมาขายที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็สามารถปรึกษาหาความรู้ หรือว่าสอบถามท่านได้ว่า แพะวัวของเราป่วยแบบนี้ต้องใช้ยาอะไร ถ้าใช้ยาแล้ว ยาตัวนี้ใช้กี่ซีซี ฉีดยากี่วันก็ประมาณนี้ครับ แต่ราคาค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับ ถ้าซื้อตามร้านขายยาสัตว์นะครับ ส่วนแหล่งที่2ครับที่เราซื้ออยู่ประจำก็คือ ซื้อตามเพจ Facebook ครับ ตามเพจ Facebook ก็ราคาจะถูกหน่อยนะครับ ถูกจากร้านขายยาสัตว์ก็ประมาณขวดละ 10 บาท 20 บาท ถ้าซื้อหลายๆขวดก็ราคาจะถูกมากเลยครับ แต่นะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ความเสี่ยง การสั่งซื้อผ่านสื่อโซเชียลโดยเฉพาะ Facebook นะครับ ก็มีโอกาสที่การส่งยานะครับ ส่งยานั้นอาจจะบางร้านจะไม่ส่งครับ โดยบางร้านจะให้เราโอนเงินไปให้นะครับ โอนเงินไปให้แล้วก็จะไม่ส่งยามาให้เรา อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอีกประเภทหนึ่งนะครับ ต่อมาครับเป็นแหล่งที่เราซื้อมาที่ 3 ครับก็คือ ซื้อจาก Shopee ครับ Shopee สามารถซื้อผ่าน Shopee โดยเราจะสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ซื้อผ่าน Shopee ก็ราคาจะถูกมากๆเลยนะครับ แต่ในความถูกนั้นก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ และแหล่งที่มาที่ 4 ที่เราซื้อยามารักษาแพะ รักษาแกะ รักษาวัว ก็คือ Lazada นะครับ Lazada ราคาก็ค่อนข้างถูกเหมือนกันนะครับ ที่ซื้อจาก Lazada หรือว่า Shopee แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับว่าตัวยาที่เขาส่งมานั้น อาจจะเป็นยา ไม่ตรงปกครับไม่ตรงปก หรือว่าเป็นยาที่ใกล้หมดอายุ หรือว่ายาหมดอายุนะครับ เขาก็จะส่งมานะครับ แต่ทางเรายังไม่เคยเจอนะครับ แต่ จะเจอที่ว่ายาเป็นยาใกล้หมดอายุนะครับ เป็นยาใกล้หมดอายุ อันนี้ก็เป็นการแนะนำครับจากช่องชีลองฟาร์ม ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อยาเพื่อทำการรักษาแพะ รักษาแกะ รักษาวัวเองก็แนะนำ4แหล่งที่มาที่เราแนะนำข้างต้นนี้ครับ แต่ จะให้ดีที่สุดครับแนะนำไปซื้อที่ร้านขายยาสัตว์ดีกว่าครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านหมอปศุสัตว์ก็จะอยู่ที่ร้านขายยาครับ เราสามารถ ปรึกษาท่านได้ว่า สัตว์เลี้ยงของเราป่วย ลักษณะแบบนี้จะใช้ยารักษาอะไร จะฉีดยา ขนาดเท่าไหร่กี่วัน ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำให้ซื้อที่ร้านขายยาแต่ราคาจะค่อนข้างแพงไปหน่อย แต่ก็มั่นใจนะครับว่า เราปรึกษาคุณหมอแล้ว คุณหมอแนะนำแล้ว แพะแกะเราหรือวัวเราก็จะหายได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ